Sentinel เป็นยานรบรูปแบบเดินสองขาที่เรียกว่า Walker ถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากจะเข้าถึง โดยยานรบเหล่านี้ถูกใช้งานโดยหน่วยต่างๆของ Astra Militarum Sentinel ได้รับความนิยมอย่างมากเมื่อเหล่าทหารต้องออกเดินลาดตระเวน และเข้าถึงพื้นที่ที่ยานเกราะขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ตัว Sentinel มีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแข็งแกร่งและความคล่องตัว สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่รถถังขนาดใหญ่ และยานเกราะอื่นๆ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ขณะเดียวกันยังสามารถรับมือกับการโจมตีจากอาวุธระดับทำลายล้างทหารราบได้เป็นอย่างดี อาวุธของ Sentinel แต่ละตัวนั้นแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับรูปแบบและบทบาท แต่โดยทั่วไปมักจะติดอาวุธหนักเพียงหนึ่งชนิดเท่านั้น นอกจากนี้แล้ว Sentinel ยังมีการติดตั้งขีปนาวุธ Hunter Killer Missile ไว้ต่อต้านยานเกราะขนาดใหญ่ และแขนอีกข้างก็สามารถติดตั้งเป็น Sentinel Chainsaw เลื่อยมือขนาดใหญ่ไว้สำหรับต่อสู้ระยะประชิดอีกด้วย โดย Sentinel จะแบ่งเป็น 2 ชนิดคือ Scout Sentinel หุ่นเกราะเบาสำหรับชี้เป้า และ Armor Sentinel หุ่นเกราะหนักสำหรับยิงทำลายล้างยานเกราะและสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่